สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ เจอกับผมอีกเช่นเคยกับนพดลนะฮะเชียงรายขายที่ดินนะครับ วันนี้เราจะไปดูแปลง7 ไร่ 1 งานนะฮะตำบลเวียงกาหลง อำเภอ เวียงป่าเป้านะฮะจังหวัด เชียงรายมาดูที่ดิน7 ไร่ 1 งานนะฮะใกล้กับบ้านเบิร์ดนะฮะที่เวียงป่าเป้าห่างประมาณ300 เมตรนะฮะ จะเป็นสวนยางตรงนี้นะครับ ติดถนน มีไฟฟ้านะแต่ติดถนนลูกรังฮะห่างบ้านเบิร์ด300 เมตรนะครับ เนี่ยเป็นสวนยางตรงนี้นะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนด1 ใบนะครับ มีสวนซักบางส่วนเนาะ นี่ไม่เป็นสวนยาง
สวนยาง
กับสวนซัก
สวนซัก มีถึงสวนยางมีถึงสวนซัก
สวนยางสวนซัก
ยางไอ้พวกตีกินได้แล้วเดี๋ยวนี้
ครับ บ้านเบิร์ดอยู่ฮั่นเนาะ
บ้านเบิร์ดอยู่นี่
บ้านเบิร์ดอยู่ฮั่นเลย มีไฟฟ้าเนาะ เอกสารโฉนด1 ใบเนาะ ตังที่สองสำนักอะ อันนี้ตังไปไหนครับป้าผมเดินหลอกกันไป
ไอ้ตังนี่ออกไป
ครับพอหน่อย
ไปหาปราสาท
อ๋อ
แม่จีดี
แปลงนี้มีต้นสักเนาะที่สวยเหมือนกันนะถ้าตัดต้นยางต้นสักเนาะมีวิวภูเขานะฮะ ทางติดทาง1 2 3 3ด้านเนาะ ทางนี่โคตรห่างกันเนาะ
ตัง
แหวดกับแหวดดีๆเนาะตังนี่
ตังแหวดสามด้านนะครับ
อ๋อ
ตังนี่ออกไปป่าซาง
ป่าซาง เดี๋ยวนะ อันนี้ตรงข้ามก็จะเป็นสวนลำไยเนาะ นี่ฮะมีไฟฟ้าบ้านเบิร์ดอยู่ตรงนั้นนะไม่เนาะบ้านเบิร์ดเนาะ บ้านเบิร์ดอยู่ฮั่นเนาะ
บ้านเบิร์ดอยู่ไรเนี่ยเป็นก็ไม่รับเนี่ยมาหามาบ้านมันหรอก
อ๋อก็ไม่เนาะ
อะไรก็ไม่
ไปลุงพาผมไปหอในตีกันเข้าตรงไหนเข้านี่เข้านี่ เดินในตีกันพอในตีมีอย่าง
ว่าอะไร
ฮะ
ว่าจะได้
ไปเดินชมที่กัน
ได้กะ
เดินเข้าตรงไหนบอกมาเลย
เข้าในเลย
เข้ามาในเลย อันนี้เป็นสวนสักนะฮะบางต้นนะครับ แล้วก็ เอกสารนะโฉนด ห่างจากถนน 118ประมาณ3กิโลเกินเนาะ3กิโลป่ายเนาะเข้ามาเนาะ ทางถนนใหญ่3กิโลป่ายเนาะ
มาถึงนี่นะ ประมาณ3โล
ไปดูผมเดินนี่เดินล้อมรอบเราออกบุญไปเดินพอนี่ให้ แปลงนี้อยู่บ้านประจันไหมเนาะ
บ้านป่าจัน
ตำบลเวียงกาหลงนะ
แม่
อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย7ไร่1งาน89ตารางวาเนาะ ห่างจากถนนแผ่นดิน118เชียงรายเชียงใหม่ 3.7 กิโลเมตรนะครับห่างจากวัดดอนจันทร์1กิโล700เมตร ห่างตัวเมืองอำเภอเวียงเป้า27กิโลเมตรนะฮะแล้วก็ห่างจากแม่ขจาน 5.6 กิโลเมตร โอเคครับ อ่ะไปดูกันดู แปลงนี้ถือว่าก็สวยไปมีบ่อน้ำเลยกะ
อัน ใช่กัน น้ำนี่ก็น้ำ ไอ้น้ำประปาไหลวะเนี่ย
มีประปาด้วยเหรอ
น้ำเนี่ยน้ำชลประทานอ่ะ
น้ำสุพรรณอ๋อมีน้ำสุพรรณไหลมาเนาะ
ชลประทานไหลต่อไปปุ่นลงมันจบ เต็มต่อ
นี่น้ำบ่อเนาะ นี่ฮะน้ำบ่อมีน้ำ
ใบไผ่ลงถม
โอ้ แปลงนี้ห่างจากบ้านเบิร์ด300 เมตรนะครับ
อัน แปลงที่เป็นนอสามก้อนเขาบอกให้ก่อน
อยู่ไหน
อยู่ บ้านเบิดกัน
นอสามกอดอ่ะ
แปลงนั่นงาม
งามอ่ะ
งามขนาดอะ
เดี๋ยวปลาพอเนาะ เดี๋ยวเอาแปลงนี้เราลองเดินรอบเลย
พอ แปลงบ้านสมพระธาตุก็ได้
อีเอานี่ อ๋อนี่เป็นเนี่ยอ๋อข้างบนมันติดพระธาตุนะฮะ วิวพระธาตุเขาเรียกว่าพระธาตุอะไรเนี่ย นี่พระธาตุอะไรครับ
พระธาตุของพระเจ้าหลาย
หม่อนพระเจ้าหลายนะฮะ โอ้แปลงนี้ก็สวยไปอีกแบบผมว่าสวยนะครับเอาต้นสักออกต้นนี้ออกเนาะปลูกบ้านได้เนาะ
ปลูกบ้านได้ไฟถึงหมด
ไปถึง น้ำประปานี่ต้องเจาะบาดาลเองนะ ติดทางสนะอยู่3ด้านนะครับแปลงนี้นะฮะ นี่ฮะนี่วิวด้านหลังแปลงจะติดที่ว่างเปล่า
นี่ติดลงเปล่า นี่มี ตามไป
อันนี้หนทาง
ไอ้ ตั้งรูปนี่ถ้าจะเอานักขยายไปยังได้อยู่
ตีน้านะขายก็
ขายอยู่
ตีน้าขายอะไร
ขายอยู่
นี่น้าตีเนี่ยตีงามๆนี่ขายก็
ตีน้านะ
เออติด
ขายอยู่
อันนี้7 ไร่ 1 งานนะฮะ โฉนดนะครับ อันนี้คือที่เราเดินนี่ไม่ใช่นะฮะแปลงนี้เป็นแปลงที่ติดกับแปลงนี้อันนี้แปลงนี้ไม่ขายใช่ไหม แปลงนี้ไม่ขายนะครับ แต่เป็นวิวภูเขาเลยนะสวยเลย มีต้นสักอยู่ประมาณ กี่ไร่เนี่ยต้นสักนี่ ประมาณ2 ไร่ได้ก่อน
ประมาณ
แล้วที่เหลือเป็นต้นยาง5 ไร่เนาะ
เหลือเป็นต้นยาง
นี่อยู่ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังแปลงนะครับ นะฮะ เป็นสวนยางทั้งหมด ย้ำนะแปลงนี้อยู่ห่างบ้านเบิร์ด300 เมตรเนาะบ้านเบิร์ดนี่เนาะ300 เมตร นี่300 เมตรนะครับ แปลงนี้ถือว่าก็สวยอีกแบบเนาะเป็นที่เนินนิดๆนะฮะ เป็นดอนเนาะ
เป็นเนิน
สามารถตัดแล้วก็ทำรีสอร์ททำบ้านได้ครับ สวยครับแปลงนี้ฮะ ใครที่กำลังมองหาบ้านใกล้ ดาราชื่อดังของประเทศไทยอะ เบิร์ดนะฮะ บรรยากาศสวยมากนะครับ เป็นสวนยางนะครับ ป่ายังไม่มีนะฮะ
รักษาไอ้ เป็นน้ำชลประทาน
น้ำชลประทานเนาะ
ชลประทาน
ที่ดินแปลงนี้ล้อมรั้วไปหมดเลยนะฮะเป็นรั้วหนามเนาะ
ชลประทานเป็น ก็ ตั้งมาตลอด
ครับ นี่ก็สวยเนาะล้อมรอบด้วยที่นาเนาะ
เจ้ามันอยู่ไกล
ฮะ นี่ครับ
ถ้าสนใจนี่ก็จะติดต่อแปลงนี้
แปลงนี้ขายมานานหรือยังครับ
นะฮะ
นี่ เปิดขายมานานหรือยัง
ปี
ปีกว่าละ
ปีกว่าแล้ว บามีไผ่มาหันกำเตือนะ
แปลงนี้นะ
มัน
พ่ออย่าง
เจ้ามันบ่มาเจ้ามันอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
พอดีติดต่อเจ้ามัน
ได้ก็เลยจะขาย
ได้ ว่าขาย
นี่เป็นสวนยางเนาะเปิดมาดูแลของก่อน เปิดมาดูแลของก่อน
นี่ คนบ้านเขาอะไรเป็นไม่ยิ่ง
นะฮะบรรยากาศล้อมรอบเนาะด้านข้างก็เป็นที่นานะฮะ โอ้โหน้านี่สวยน้านี่ก็ขายได้ นายแปลงได้ปั่นขายนี่ขายเหรอ
ที่น้าเพิ่นบักขายแต่แปลงนี่ขายอยู่
อันนี้ก็ขายกันนี่ที่นี่
แปลงนี่นะ
แปลงนี้ขายเหรอ
ขาย
เอาน้ำเข้าตรงไหน
แต่ที่ของเขามาเนี่ยกะ
เจ๊ตะวันน้ำเข้าตรงไหนเข้าตรงบนเหรอข้างหลังเหรอ
เขาล่อข้างนั่นแหละกะ
อ๋อ ถือว่าแปลงนี่สวยนะผมว่านะเนาะ
งามขนาดละแปลงนี่นะ
เป็นเนิน ตัดแต่งออกขวางดี อันนี้นานี่เขาไม่ขายใช่ไหม
น้า
นานี่เป็นของชาวบ้าน
ของเจ้าบ้าน
อ๋อ นี่เป็นที่เนินนะครับที่สวยเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะฮะ สวยไปอีกแบบเลยนะครับ เราจะเดินออกข้างนอกกันนะครับ เห็นวิวบรรยากาศข้างนอกเป็นภูเขาเลยนะครับ อันนี้แปลงด้านข้าง อันนี้เป็นทางสาธารณะนะครับ นี่ตรงข้ามไปเป็นที่นา นี่ฮะ นี่ตรงข้ามจะเป็นที่นานะครับ บรรยากาศดีนะครับล้อมรอบด้วยภูเขานะครับที่นาก็สวยด้วยนะครับ บ้านเบิร์ดนี่เป็นต้นไม้แถวนั้นนะครับคือบ้านเบิร์ดนะฮะ เบิร์ดธงชัยแม็คอินไตนะครับ บรรยากาศดีครับ7 ไร่ 1 งานนะครับเอกสารสิทธิ์โฉนด1ใบ1แปลงนะครับ มียางอยู่5ไร่นะครับแล้วมีต้นสักอยู่2ไร่นะครับ ด้านข้างนี้เป็นทุ่งนานะวิวล้อมรอบภูเขานะฮะ ถือว่าสวยเลยทีเดียวครับแปลงนี้ห่างจากบ้านเบิร์ด3 กิโลเมตรไป300 เมตรนะครับ ด้านข้างเป็นทางสาธารณะนะฮะ นี่คือแปลงที่ติดกับ โหบรรยากาศดีมากครับ ลุงเอาเอกสารมาด้วยเหรอ
ต้นยางนี่8 ปีแล้ว
ต้นยาง8 ปีครับ
8ปีตัดได้ละ
กรีดได้แล้ว
ตัดได้แล้วเนาะ
ตัดได้ละ
กรีดได้
เอาเอกสารด้วยกับลุง เอกสารมาด้วยไหม
เอกสาร
เออโฉนดออกมาด้วย
ไปได้เอามาบอกมา
ไปเดี๋ยวของส่งไลน์
เดี๋ยวขอแปลงผม
แต่งบ้านเนาะ
บ้านเหมาะ
ซัก2 ไร่นี่ต้นยาง5 ไร่ งามอยู่เนี่ย
ไปตอนนั้นไหนตอน เป็นตอกกระดานเหรอ
นี่ทำน้ำต้นประธานเนี่ย ต้นประธานเป็นต่อ คิว
อ๋อเจ้าเกียวที่เป็นซ่องได้
ต้นมา
เบิร์ดฮะที่เป็นต้นไม้นะครับบ้านเบิร์ด และส่วนนี้เป็นของที่นานะ ติดกับบ้านเบิร์ดนะ เราเห็นวิวเขาชัดเจนเลยฮะ แปลงที่เราขายอยู่นู้นนะฮะ ที่เป็นต้นนะฮะ ซ้ายขวาเป็นที่นาหมดเลยฮะ นี่ครับ สวยเลยนะครับ บรรยากาศดีครับ ใกล้บ้านพี่เบิร์ดฮะ300 เมตรเองครับ ที่เป็นต้นยางแถวพุ่มนั้นนะฮะใช่เลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นโรงไร่ของ น่าจะของพี่เบิร์ดนะครับ ไปเลยเดินทางเลย เนี่ยบ้านเบิร์ด ที่ดินห่างจากบ้านเบิร์ด300 เมตรเองนะฮะ มาอยู่เนาะเบิร์ดเนาะ โอเคครับ